ติดแล้วนะครับ ติดแล้วครับ ติดแล้ว ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับปลากด มาอีกแล้วครับติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหใส่ด้วย ติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วครับ ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมา ตกปลากดนะครับโดยเหยื่อหมักกันแล้วนะครับ มาลองดูแม่น้ำตาจีนนะครับจังหวัดตรังนะครับ วันนี้มาครับพี่เต็กนะครับ วันนี้ผมจะใช้เหยื่อหมัก มิ้นนะครับแล้วก็ นอนรถด่วนนะครับหรือว่านอนหมายไปนะครับ มาลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับวันนี้ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับปลากด มาอีกแล้วครับโอ้ยใส่ด้วยนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ <laughs> นาดแข่งจม อุ้ย พี่เต็กได้มาด้วยนะครับนู่นนู่นนู่น สวยงามนะครับพี่เต็ก <laughs> นี่ครับพี่เต็กได้ปลากดเรื่องมาหนึ่งตัวกันนะครับนี่ โอ้สามตัวแล้วนะครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรเลยกันเนี่ย
มัน นี่ เหยื่อมักนะครับเหยื่อมักกล้องลุงโอคือแน่นอนจริงนายพ้นจริงครับพี่น้อง สามตัวแล้วนะครับ กดเหลืองนะครับ
มุกกันนะมันนะ มุกกันนะเบอร์ได้นะ
มันนี่ครับกดเหลือง
มันอยู่ได้อย่างนั้นได้กันเดี๋ยวมัน
มัน กับ เรามาตกกันต่อนะครับพี่น้อง ไปจัดไป3แต้มเลยนะครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับพี่น้อง ติดนะครับ หลุดครับ ครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาตกปลากดกันแล้วนะครับ วันนี้น้ำก้นๆพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวไหมครับน้ำขึ้นรุ่งมากเลย ก็ว่าไม่ตกยากนะครับ <laughs> น้ำขึ้นรุ่งมากนะครับ ตามไม่เปลือครับเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ก็นี่คือเป็นตอนที่2นะครับ ตอนแรกก็มาได้ไป3ตัวนะครับ2ตัว3ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนที่2นะครับว่า วันนี้จะได้ตัวไหมนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ก็ต่อเดี๋ยวลอง ไม้ตกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ต้องใจลูกไอ้ตะกัวนี่ลูกใหญ่ๆตะกิดนะครับ เพราะน้ำมันเจียวมากเลยครับผม วันนี้ก็ใจเนี่ยมักกองลุงหูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับเดี๋ยวไปตกกันดูนะครับ ดูจะได้ตัวไหมนะครับ มาลุ้นกันเลย ก็โยนแก่ๆนี่เลยครับ กินเลยครับกินเลย กินเลยครับ มาแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับตัวเล็ก เจ้ากุดเจ้ากุดนะครับเจ้าปลากุด ป้านกับป้าน ถือว่ายังมีตัวอยู่นะครับ ก็ใส่ขนาดแกงร่มบอดีนะครับ กินแล้วครับกินแล้วครับน้อง กินแล้วครับ ไอ้ยาลุดครับ โอ้ยเสียดายเสียดายเอาไม่ ครับผมไม่มีทอดครับมีทอด ติดไอ้ แง่งขี้ไก่นะครับ หมากนะครับ แต่ยังมีหมากนะครับมันผม <laughs> มันจะจอบกินช่วงเวลาน้ำก้นๆแบบนี้นะครับ แย่งขี้ไข่นะครับมันพุ่งก็เรียก ได้มาแล้วนะครับ โอ้ ดีครับ ได้ปลากดมาหนึ่งตัวนะครับ เสียดายนะครับไม่ได้ <laughs> กดตันเตียวใต้นะครับ สยามครับสยาม นี่ครับ ปลากดนะครับสยามครับ ต่อกันต่อครับ <laughs> เมื่อกี้กดกล้องไม่ทันนะครับจังหวะที่มันกินนะครับ <laughs> กล้องมันก็เกือบจะหมดเบ็ดด้วยนะครับ ทีแล้วครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับปลากด โอ้โหดีครับ มันๆนะครับมันๆเลย นี่ครับ ใส่ช่วยๆนะครับ ปรากฏ ทีแล้วครับทีแล้ว ทีแล้วครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหใช่ช่วยโอ้ยกดเหลืองนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับปลากดเหลือง <laughs> ใส่ช่วยๆครับใส่ช่วยๆ นี่ครับปลากดเหลือง ปากันเบ็ดแล้วเลยครับ โอ้ ทีเลยนะครับโอ้ โหยาวเลย ยา ตั้งกันเบ็ดปั้นล่างแป๊บเดียวครับ ผมไม่ครับผมไม่ ครับผมไม่ ครับ นี่เลยครับ วันนี้นะครับผู้นาน ก็ได้เซ่ตัวนะครับ ก็นี่ก็เป็นตอนที่สองนะครับสำหรับตกปลากด จวงน้ำแดงนะครับนี่จวงน้ำก้นๆฝนตกนะครับ ก็นี่จ่ายเหยื่อมักนะครับเหยื่อมักของลุงวัวนะครับ ก็ถือว่าสี่ตัวนี้ก็ได้มือใหญ่เลยนะครับมือเติบเลยนะครับแข่งส้ม ป้าหลาวนะครับพี่น้อง ครับรวมจากตอนแรกนะครับแล้วก็ตอนที่สองนะครับผม ตอนแรกก็มาได้ครึ่งวันนะครับก้นมันตกนะครับ ก็ผมเลย มาตามตอนที่สองให้พี่น้องได้ชมกันแล้วนะครับพี่น้อง เอานะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับพี่น้อง ช่องตกปลาแดนใต้ by ขวัญนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเองลงสักนิดนะครับตอนนี้น้ำมันกลึงกล้องเลยพี่น้องเออ เดี๋ยวให้น้ำมันลดลงมาสักนิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตกกันไหมนะครับพี่น้อง ครับ ก็จบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ